เกิดเป็นคนจนอะไรแม่งก็ต้องเอาหมดแหละครับใครหยิบยื่นอะไรมาให้แม่งก็ต้องคว้านะไอ้เหี้ยคุณไม่เคยจนคุณจะพูดอ่ะไอ้อ้างสรรพคุณอะไรนักหนาผมเกิดเป็นคนจนผมไหวเท่าเนี้ย ผมผ่อนเท่าเนี้ยผมไหวนะจัดให้ผมหน่อยมาเก๋งเล็กผ่อนเดือนละสามพันฟรีดาวบัตรใบเดียวผมไหวเท่าเนี้ยผมแค่ต้องการรถพอได้ไปทำงานพอได้ไปค้าขายพอได้ดูแลครอบครัวครอบครัวพอได้ดูแลปู่ย่าตายายเจ็บป่วยได้พากันไปหาหมอไม่สบายพากันไปพักผ่อนไปเที่ยวพอได้ดูแลแค่เนี้ยผมขอแค่เนี้ยให้ผมได้ไหมมามิลานผ่อน สามพัน ปี สองพันสิบเก้า ฟรีดาวบัตรใบเดียวครับผมเราแม่ง อะไรแม่งก็ได้หมดแหละครับขอแค่ว่าไม่เดือดร้อนไม่เดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อนคนอื่นเอาแค่พอไหวเอาแค่เราเราไหวได้ดูแลครอบครัวได้ดูแลคนที่เรารักขอแค่นั้นพอนะ รถอย่างสวยเลย เล็กๆน้อยๆแบบนี้ผ่อนไหวไหม
เท่าไหร่พี่ยังไม่บอกผมเลย
เอาบอกไปแล้วไงผ่อนสามพัน
ยังไม่พูดเลย
พูดไปแล้วอาจารย์มือกล้องหลับอีกแล้วอาจารย์มือกล้อง นะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสนใจกันเลยไม่รู้เป็นไรเออตั้งแต่โดนผีเข้าขึ้นมาแล้วเขาไม่ค่อยคุยกับเราเลยพักหลังเนี่ยมาดูครับ ผ่อนเบาๆครับปีแรก สามพัน ปีต่อไปผ่อน ห้าพัน ออกรถศูนย์บาทบัตรใบเดียวรับเงินสดก็ออกได้เราแม่ง เกิดจนเป็นคนจนเสี่ยยะก็เคยจนนะตอนนั้นไม่มีทางเลือกหรอกมีคนหยิบยื่นโอกาสให้ ซื้อรถสวิฟ เขาให้สวิฟมาให้มาผ่อนให้มาผ่อนพอผ่อนเสร็จผ่อนไประยะหนึ่ง คือเริ่มมีกำลังก็เลยขายสวิฟอ่ะไป turn เอากระบะขึ้นมาพอได้กระบะไปต่อมือต่อตีนขยับขยายไปเรื่อย บางทีเราแค่ขอแค่จุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามีทางออกไปทางที่สว่างทางใหม่นะแต่จุดเริ่มต้นของเรา ต้องดูให้ละเอียดต้องดูให้ชัดเจนไม่ใช่ใครหยิบยื่นอะไรให้ก็จะเอาต้องเอาแบบว่าเราเอามาแล้วเราไม่เดือดร้อนเอามาแล้วเรารับไหวถึงเอานะครับบอกเตือนไว้ก่อนเอาออกรถศูนย์บาทบัตรไปเดียวปีแรก สามพัน ปีต่อไปผ่อน ห้าพัน มิตซูบิชิมิลานโฉมเดียวป้ายแดงเลยเอาแชร์ไปครับพี่น้องแจ๋ว